สวัสดีครับ วันนี้เรามา ชมนะครับ สมเด็จวัดระฆังองค์จริงอีกแล้วนะครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าผู้ที่ศึกษา นะครับ ผู้ที่ศึกษาแล้วก็ผู้รับชม นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นผู้ที่สูงวัยหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาใหม่ เช่นผมนะครับ เหมือนเหมือนกันกับผมนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ก็จะเป็นการนำเสนอนะครับ ภาพ เออไม่ใช่ภาพสิ ต้องเป็นเรียกว่าเป็นการถ่ายคลิปที่เอาองค์จริงนะครับ ที่มีลักษณะนะครับ ที่มีความติด ชัดนะครับ ติดชัดนะครับ เรียกว่าติดพิมพ์นะครับ ติดพิมพ์ชัด นะครับ แต่ก็เป็นลักษณะของสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์เดียวนะครับ พิมพ์อกวีนี่นะครับ พิมพ์อกวีนี้นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมสังเกตดู พิมพ์วัดระฆังองค์อื่นๆนะครับ ที่ ที่จริงเขาก็ มี มีคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่า เรียกว่าแต่ถ้าเป็นพิมพ์นี้แล้วนะครับ การติดถ้าติดชัดจริงๆปุ๊บเลยก็ จะมองเห็นชัดเลยนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเกิดจากมวลสารด้วยแหละ แล้วก็ส่วน ผสมด้วยแหละนะครับ ท่านคงจะใส่ ไม่ไม่เหมือนกัน แต่ในทุกๆรอบนะครับผม น่าจะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยว่า แต่ก็ เข้าใจว่านะครับ ก็คงจะ เป็นการศึกษานะครับ ในเฉพาะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง องค์นี้องค์เดียวนะครับ ที่มีผมคิดว่าที่มีลักษณะแล้วก็การเก็บรักษารู้สึกว่าจะดีมาก นะครับ แล้วก็เลยทำให้การ เสื่อมสลายของของ เรียกว่าพระนะครับ ในมวลสารในองค์พระ นะครับ ก็เลย ไม่ เสื่อมสลายไป นะครับ ก็เห็นได้เห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็การติดพิมพ์นั่นก็ชัดนะครับ ก็เลย อยากให้ผู้ที่ได้รับชมนะครับ ร่วมศึกษาแล้วก็พิจารณาไปพร้อมกันครับว่า สมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ มีความ สวย และติดพิมพ์ชัดเจนจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็ไป ร่วมศึกษาแล้วก็ร่วมพิจารณาไปพร้อมกันเลยครับครับ ครับ เดี๋ยวเรา มาชมความชัดเจนนะครับของพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราร่วมศึกษาแล้วก็พิจารณาไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง หา ที่แกะก่อน เก็บมาแล้วต้องเบาๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมความชัดชัดชัด จับดีๆหน่อย นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเห็น ลักษณะแรก นะครับนี่ต้องปิ้นนะครับขอบต้องปิ้น เนาะ เห็นไหมครับขอบปิ้นเลย เออผมว่าปิ้นจริงๆด้วย ปิ้นจริงๆด้วยเห็นไหมครับ นี่ ปิ้นปิ้นบริเวณนี้ นะครับแล้วก็บริเวณนี้ นี่ ปิ้นจริงๆด้วยอ๋อ นี่ แต่ที่จริงก็เป็นพิมพ์นั่นแหละครับเป็นพิมพ์มาแหละ ผมดูละ เป็นไปตามพิมพ์เลย นี่นะครับ ตรงนี้ ของผมนี่ปิ้นที่ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ นะ นะครับปิ้นสองจุดสองที่ นะครับขอบปิ้น นะครับ ตรงนี้ผมก็ชอบตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ นี่ตรงนี้โอ้แจ๋วมากเลยตรงนี้ ตรงนี้ อ่า นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับแจ๋วมากๆเลย ซุ้ม นะครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ นะครับ แจ๋วมากเลย เออ บริเวณซุ้ม นะครับตรงนี้นะครับตรงหัก จะหักชัดมากเลยนะครับซุ้มนี่ บริเวณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ นะครับนี่ เห็นเนาะ แต่ผมชอบตรงนี้มากที่สุดเลย นะครับบริเวณนี้ ตรงหัก นี่อันนี้ผมก็ชอบนะครับตรงนี้อ่า ชอบมากเลยตรงนี้ลงมานะครับ บริเวณนี้อ่า นะครับ แจ๋วมากเลยเนี่ย โอ้ นะครับ ต้องดูนะครับต้องดูตรงนี้ ศึกษาด้วย ดูความชัดเจนของพิมพ์นะครับ นี่ นี่เลยนะครับโอ้โห นั่นเนี่ย ตอนนี้ก็พอดูได้นะครับนี่ นี่ซุ้มนี้แต้วเหมือนเขาว่าเลย แต้วเลยนะครับตรงนี้บริเวณนี้ นะ ครับ นี่นี่แจ๋วเลย นี่ นี่นะครับ นี่ผิว ยุบ ลักนี่ ผมดูแล้ว เงาเลย นะครับ ดูผิวสิ รูปวกเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่โอ้โห ชัดเจนแจ่มแจ้ง นี่ เขาว่ามีก้อนๆไหม น่าเห็นไหมครับใต้หลักแร้ ก่อนเนาะ เออ แต่ผมชอบตรงนี้อืมผมก็ชอบตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ใต้ซุ้มนี่ ครับ นี่ที่เห็นเป็นเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ มา มาเลย มือจะสั่นนิดนึง นี่ ดูกันแบบนี้ นะฮะ ที่ชอบดูมากเลยตรงนี้ ตรง หัวเข่านี่ เจ๋วมากเลยผมว่านี่ นะครับ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับ เจ๋วมากเลย อันนี้ก็ ฐานสิงห์นี่ก็โอ้โหผมดู ชัดเจนเลย คมขวานฐานสิงห์ นะครับ ไม่ต้องพูดเลย แจ๋วมากแต่มีคมคมอีกนะครับด้านบน เออ อันนี้ก็น่าจะเป็น นี่เนาะ อะไรนะ มวลสารนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นมวลสาร เป็นก้อนเลยก้อนเริ่มเทิมเลย นะครับ นี่ นี่ นะครับ ยุบลงไปเลย เจ๋วมาก นี่พอดูเงาๆเพิ่มนี่เออมีมิติจริงๆด้วยตรงนี้นะครับตรงนี้เนาะ ตรงข้างๆ นะครับ ผมคิดว่าชัดอยู่นะนี่ ชัดเลยแหละเนี่ย นะครับ ดู เออ นี่ ดูนี่ คมขวานโอ้เฉียงสี่สิบห้าองศา เจ๋วมากเลย นะครับ คมขวาน กับสิงห์ นะครับโอ้ อันนี้นะครับชัดเจน พระองค์นี้เห็นพระหัตถ์ด้วยนะครับ เออผมก็ยังว่าอยู่แต่ติดแบบ มองพอได้นะ มองพอได้นะครับ ที่จริงแล้วก็เป็นไปตามพิมพ์นะ นะครับเป็นไปตามพิมพ์นะสังเกตดู นะครับ องค์เนี่ย สุดยอดมากเลยองค์เนี่ยโอ้โหแกะได้ไงผมยังว่าอยู่ นะครับ พิมพ์นี่สำโอ้โหต้อง พิมพ์นี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนเลยผมว่า นะครับ แต่ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่ นะครับ เพราะท่านอยู่ในรัชกาลที่สี่เนาะตอนเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะ ครับ ท่านก็ ผมว่าน่าจะเป็นบล็อก บล็อกอ่าเพราะว่ารัชกาลที่สี่ก็ มีการปั๊ม อ่า เหรียญกระสาบแล้วนะครับแต่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสมเด็จโตจะ อ่า จะปั๊มแบบนั้นหรือเปล่านะครับ จะปั๊มแบบพิมพ์แบบนั้นหรือเปล่า นะครับ ดู ดูขอบกระจก อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย ครับ นี่ เป็นลายๆเนาะ ครับเป็นลายๆลงมา สวยมากเลยตรงนี้ ดูมีเสน่ห์ดี แต่ที่จริงแล้วผมว่ามาถึงนี่เลยนะ มาถึงนี่เลยนะ เห็นไหมครับนี่ มาถึงนี่เลยนะ นี่ราวๆนี้ลงมานี่เลย นี่เห็นเอียงมาถึงนี่เลยนี่ไต่ลงมาถึงนี่เลยนะครับ นี่ครับนี่ นี่ นี่ อ่า นะครับจุดไหนอีกเนาะ พระเกศนี่ก็ แจ๋วมากเลยครับ นี่พระเกศ พระเกศ เอียงขึ้นมาปุ๊บเอียงเอียงซ้ายจริงๆนะครับเอียงซ้ายจริงๆเอออย่างที่เขาว่าจริงๆดูละ ครับ เดี๋ยวเอาตรงๆ ต้องเอียงๆใส่แสงหน่อยเนาะ มันจะดู นั้นกว่านะครับ ดูนี่นี่ดู ดูตรงนี้ นะครับดูด้านละด้าน ด้านหลัง แจ๋วมากเลยนะครับ ย่นเข้าไปเลยนะครับดึง โอ้ผมว่าป้า ดึงนี่เป็นการหด นะครับหดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ ไม่ได้จับท่านนานๆนะ บางนะที่จริงแล้วบางนะครับบางมาก บาง นี่ ยังเหมือนเดิมอยู่เลย อาจจะถูกเหงื่อถูกอะไรไปบ้างนะครับ นะครับ เอา ไปชมความชัดแล้ว นะครับชัดเจนเนาะอันนี้ผมผมว่าชัดแล้วนะนี่ชัดแล้ว ชัดเจนมาก ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการพิจารณานะครับองค์จริง ที่ผมคิดว่านะครับมีความคมชัดนะครับแล้วก็มีการติดพิมพ์นะครับ มากที่สุดนะครับที่ผม ได้การ รู้สึกว่านะครับรู้สึกว่าจากการศึกษาดูนะครับซึ่งประมวลจาก ความคิดของตัวเองนะครับแล้วก็ได้ ดูจากคลิป YouTube นะครับ แล้วก็จากที่เขาลงนำเสนอนะครับ จากภาพองค์จริงหลายภาพนะครับน้องก็ได้ศึกษาจาก เซียนพระแล้วก็อาจารย์ หลายๆท่านนะครับที่ดูแล้วนะครับ ก็คิดว่านะครับ องค์นี้นะครับพระองค์นี้น่าจะมีความชัดเจนมากที่สุดนะครับ อันนี้นี่เป็นความคิดของผมคนเดียวนะครับนิดนึงครับ ก็คิดว่านะครับ หลังจากสิ้นโควิดนี้นะครับก็ว่าคิดว่าจะ พา สมเด็จกลับบ้านนะครับ พาท่านกลับบ้านแล้วก็คิดว่าจะไปกราบท่านด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่ ปีใหม่ก็คิดว่าน่าจะ เมื่อโควิดนะครับ จางหายจาก ประเทศไทยไปก่อนนะครับ นะครับเพราะว่ามันเป็นโรคระบาดเนาะ ก็การเดินทางไปไหนมาไหนก็ยากนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วก็ คอยรับชมแล้วก็ ติดตามว่าในคลิปต่อๆไปของผม จะเป็นการนำเสนอเรื่องใดครับเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ